Suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เยี่ยวข่าว สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆท่านครับนายวรวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพิ่นลงมาพบปะประชาชนตำบลกุดหว่าและตำบลหนองห่างอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ ไปติดตามกันเลยครับว่าเพิ่นมาหยังเพิ่นมาทำภารกิจหยังครับผมไปติดตามกันเลยครับ
ครับกราบเรียนท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับผมวราวุฒิศิลปอาชาวันนี้เราอยู่กันที่ตำบลกุดว่านะครับที่อำเภอกุชินารายที่จังหวัดกาฬสินธุ์พร้อมด้วยพี่น้องประชาชนเต็มไปหมดเลยนะครับวันนี้เรามาเปิดโครงการน้ำบาดาลขนาดใหญ่นะครับอัจฉริยะให้กับพื้นที่เกือบแปดร้อยไร่พี่น้องประชาชนเกือบห้าสิบรายนะครับในการทำการเกษตรน้ำน้อยวันนี้พี่น้องประชาชนดีใจกันมากนะครับวันนี้เราอยู่กับคุณป้าเลยครับ
ศรีสุพรรณอุทลักษ์ค่ะ
แล้วคุณป้ารู้สึกยังไงครับมีท่านรองนายกให้งบประมาณมาทำน้ำบาดาลอย่างนี้
ขอบคุณลุงป้อมที่ให้บ่อบาดาลมาให้กับแม่ศรีค่ะเพราะว่าทางกุดว่านี่ขาดน้ำเสียเหลือเกินปลูกพืชผักปลูกปลูกพืชผักปลูกข้าวไม่มีน้ำใช้เวลาเราจะรดผักถ้าแม่ศรีรดหลานก็ต้องปิดน้ำค่ะทีนี้มีบ่อบาดาลของ ท่านนายกมาแม่ศรีก็ขอบคุณค่ะที่
อ้าวดีเลยแล้วพวกเราชาวกุดว่าดีใจไหมครับที่ได้น้ำบาดาลกันแล้วครับดีใจไหมครับดีใจครับพวกเราครับขอบคุณท่านรองนายกแล้วก็ท่านนายกท่านทั้งลุงตู่ลุงป้อมเลยครับอ้าวขอบคุณครับ รายงานจาก ตำบลกุดว่าอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสวัสดีครับ
นายวราวุธ ศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยนายจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เดินทางมาเป็นประธานมอบหนังสือแสดงป่าชุมชนพร้อมมอบเงินอุดหนุนโครงการสร้างเศรษฐกิจชุมชนจากป่าชุมชนจังหวัดกาฬสินธุ์และร่วมทำกิจกรรมเฮ็ดแนวกันไฟเพื่อลดปริมาณเชื้อเพลิงตามนโยบายชิงเก็บรถเผาในพื้นที่ป่าชุมชนโคกป่าซีบ้านหนองห่างตำบลหนองห่างอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งเป็นพื้นที่ติดต่อกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูสีฐานโดยมีเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูสีฐานเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าและหัวหน้าโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำห้วยบางไส้ตอนบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดมุกดาหารหรือว่าอ่างเก็บน้ำห้วยตาเปอะร่วมต้อนรับคณะรัฐมนตรีพร้อมด้วยคณะ ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆเพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียรชินวงศ์